สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมได้เตาไมโครเวฟมา1เครื่องนะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้ออาริก้านะครับ ซึ่งหากดูจากรูปโฉมโนมพันธุ์แล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นเตาไมโครเวฟรุ่นเก่านะครับ น้ำหนักค่อนข้างมากขนาดใหญ่เทอะทะนะครับ ซึ่งคงไม่มีใครอยากซ่อมนะครับ ก็เลยเอามาขายต่อให้กับร้านของเก่านะครับ ซึ่งผมก็ซื้อต่อมาเพื่อที่จะมาแกะเอาอะไหล่ เอาไว้สำหรับทำงาน DIY นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับว่าเตาไมโครเวฟ1เครื่องนะครับ เราจะได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการทำงานประดิษฐ์นะครับ สำหรับสเปคของเครื่องนี้นะครับ ก็เป็น 2 in 1 นะครับ ก็จะมีทั้งฟังก์ชัน grill ก็คือปิ้งย่างแล้วก็ไมโครเวฟนะครับ สำหรับ Input ก็ 230 ถึง 100 ถึง 240 50 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มีฮีเตอร์ power นะครับ 1,400 วัตต์สำหรับไมโครเวฟนะครับ ฟังก์ชันไมโครเวฟ แล้วก็ฮีเตอร์ 1,000 วัตต์นะครับ ส่วน Output ตรงนี้นะครับ ก็ 900 วัตต์นะครับ ความถี่ก็ 2,450 เมกะเฮิรตซ์หรือ 2.45 กิกะเฮิรตซ์นะครับสำหรับรูปโฉมนมพันธุ์นะครับ หลังจากที่เปิดฝาเครื่องออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นภาพรวมลักษณะดังนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ไฟเข้านะครับ ก็ ไฟ 220 เข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็จะมาผ่านฟิวส์ผ่านฟิลเตอร์นะครับ ตัวกรองสัญญาณนะครับ แล้วก็ output ออกไปที่ แผงควบคุมนะครับ ตรงนี้เป็นแผงควบคุมนะครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆนะครับ ก็จะมีหม้อแปลง High Voltage นะครับ ตัวสร้าง เป็นหม้อแปลงที่ Step Up นะครับ คือ รับไฟ 220 แล้วก็แปลงออกเป็นไฟแรงสูงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นฟิวส์แรงสูง นะครับ เป็นฟิวส์ทางด้าน แรงสูงของหม้อแปลงนะครับ แล้วก็มี capacitor นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีไดโอดนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งเบื้องต้นผมได้เช็คดูแล้วนะครับ ไดโอดตัวนี้เสียนะครับ หม้อแปลงนี้นะครับเป็นตัวสร้างแรงดันไฟฟ้าแรงสูงนะครับทำงานร่วมกับ 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือ capacitor กับไดโอดนี่นะครับ เพื่อยกระดับแรงดันให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าเป็นแรงดัน negative เป็นแรงดันทางด้านลบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นพัดลมระบายความร้อน ซึ่งก็ใช้ Shaded Pole Motor นะครับ หรือ ภาษาไทยเรียกว่ามอเตอร์แบบบังขั้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่า magnetron ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ
นะครับ
ก็จะเป็นพวกสวิตช์ limit switch นะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับ เป็น interlock นะครับ ก็คือถ้าฝาไมโครเวฟไม่ปิดนะครับ ก็จะไม่ทำงาน นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นฮีเตอร์นะครับ ก็เอาไว้สำหรับทำฟังก์ชันปิ้งย่างนะครับ ก็จะมีแท่งฮีเตอร์อยู่ 2 แท่งด้วยกันนะครับ ส่วนตัวนี้กับตัวนี้นะครับก็เป็นเทอร์โมสตัตเอาไว้ควบคุมอุณหภูมินะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนี่นะครับก็จะมีมอเตอร์ตัวหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่หมุนจานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถอดเอาอะไหล่นะครับ แล้วก็จะบันทึก ภาพไว้ในโหมด Time Lapse นะครับ แล้วก็จะเอามาสรุปให้ดูนะครับว่าไมโครเวฟ1ตัวนะครับ ผม ได้อะไหล่ อะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ทำการแกะออกมานะครับ ก็จะได้อะไหล่ดังที่เห็นนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้นะครับปลั๊ก เมื่อเสียบปลั๊กนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะมาเข้าวงจร ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยฟิวส์ 12 แอมป์นะครับ แล้วก็ตัวกรอง สัญญาณไฟฟ้านะครับ หลังจากนั้น output ก็ส่งออกไปที่ขั้วนี้นะครับ แยกออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่ง ส่งมาที่ชุดควบคุมนี่นะครับ ชุดไฟแรงต่ำนะครับ ก็คือมาเข้าหม้อแปลงนี่นะครับ step down ลงมาแล้วก็ผ่านวงจร rectify นะครับ ซึ่งก็เป็น แรงดันที่ใช้สำหรับควบคุมการทำงานนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะส่งมาที่หม้อแปลงนี่นะครับ ซึ่งเป็น Step Up Transformer นะครับ ซึ่งเป็นการแปลงแรงดันให้สูงขึ้นนะครับ Input เข้ามา 220 นะครับ ส่วน Output ก็ 2,000 กว่าโวลต์นะครับ ตรงนี้เป็น Output นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นฟิวส์แรงสูง นะครับ พิกัดฟิวส์ตัวนี้ก็ 5 kV 0.75 แอมป์นะครับ ก็คือ 5 กิโลโวลต์นะครับ พิกัดฟิวส์ตัวนี้นะครับ หลังจาก ออกจากฟิวส์ตัวนี้นะครับ ก็จะมาเข้าวงจรตรงนี้นะครับ ซึ่งมี capacitor แล้วก็มีไดโอดนะครับ ซึ่งตรงนี้เรียกว่าวงจร clamping นะครับ negative clamping ก็คือเป็นตัว ยกระดับแรงดันลบนะครับ ก็คือแรงดันที่ออกจากหม้อแปลงเนี่ยนะครับ ก็เป็น 2,000 กว่าโวลต์นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการ ใช้วงจรนี้นะครับ ยกระดับแรงดันให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ โดยอาศัยการทำงานของไดโอดตัวนี้นะครับ กับ capacitor ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ output ออกจากชุดนี้นะครับ ก็จะส่งเข้ามาที่ตัว magnetron นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ magnetron นะครับ ซึ่งข้างในก็จะมีอิเล็กโทรดนะครับ ซึ่งปลายของอิเล็กโทรดเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้าแรงดันสูงนะครับ ที่ถูกส่งมาจากวงจร clamping circuit ตรงนี้นะครับ เพื่อให้หัวอิเล็กโทรดเนี่ยทำการปล่อยประจุลบนะครับ จากนั้นนะครับประจุลบก็จะถูกควบคุมด้วยสนามแม่เหล็กนะครับซึ่งเกิดจากแม่เหล็กถาวร2ตัวเนี่ยนะครับ แล้วก็ นำไปเข้าวงจร LC Oscillator นะครับเพื่อสร้างเป็นความถี่สูงนะครับ ก็ประมาณ 2.4 จิกะเฮิรตซ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับความถี่สูงนะครับก็จะถูกปลดปล่อยออกมาที่แอนเทนาตัวนี้นะครับหรือเสาอากาศนะครับ ซึ่งก็จะปล่อยคลื่นความถี่สูงนะครับออกไปยังห้องอบอาหารนะครับก็ทำให้เกิดความร้อนทำให้อาหารสุกนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับก็เป็นฮีเตอร์นะครับ ซึ่งผมวัดดูแล้วนะครับฮีเตอร์ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับส่วนชุดนี้นะครับก็เป็นชุดของ micro switch นะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับควบคุมการทำงานนะครับเป็นสวิตช์ interlock ประตูของไมโครเวฟนะครับกรณีอย่างเช่นถ้าเปิด ประตู นะครับ ของเตาอบ ออกนะครับเตาอบก็จะหยุดการทำงานหยุดปล่อยคลื่นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นมอเตอร์นะครับ ซึ่งเอาไว้ควบคุมการหมุน turntable นะครับหมุนฐานด้านล่างนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นหลอดไฟแล้วก็เทอร์โมสตัตนะครับหลอดไฟก็ไว้ให้แสงสว่างนะครับส่วนเทอร์โมสตัตนี่ก็เอาไว้ควบคุมความร้อนนะครับ สำหรับภาพรวมของอุปกรณ์เตาอบไมโครเวฟนะครับก็มีประมาณนี้นะครับองค์ประกอบหลักๆนะครับซึ่งผมก็ถอดออกมาแล้วก็เก็บอะไหล่ไว้นะครับกรณีที่ ต้องการ ใช้ทำงาน DIY นะครับหรือต้องการที่จะประดิษฐ์อะไรเล่นนะครับก็จะได้ไม่ต้องไปซื้ออะไรบางตัวนะครับก็ใช้อะไรตรงนี้ผสมผสานกันไป โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็แกะมาให้ดูนะครับเพื่อเป็นไอเดีย ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจส่วนอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับถ้าท่านใดที่สนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับจะให้ผมทำคลิปอธิบาย ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับซึ่งเป็นมอเตอร์แบบบังขั้วนะครับหรือ Shaded Pole นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากรู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงการทำงานยังไงนะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือวงจรนี้นะครับวงจร Clamping Negative Clamping Circuit นะครับ วงจรยกระดับ สัญญาณแรงดันด้านลบนะครับอยากรู้ว่ามันทำงานยังไงนะครับก็สามารถที่จะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับหรือตัวนี้นะครับ magnetron นะครับ หลักการทำงานเป็นยังไงนะครับวิธีการตรวจเช็คนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับทำยังไงก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ